ได้ใจเลย พี่ก็หูเอาน้อง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
จากดอกเสียงดูดจอบจอบอยู่
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ในที่สุดก็ลงอ่างแล้วเจออ่างแล้วจ้า สวัสดีค่ะอยู่กับเราช่องพังปีใหม่น้องใบข้าวพังปีใหม่น้องใบข้าว Channel มวนบ่บัดนี้ นี่ออกยังไวแท้ แน่ ไปใส่ จะไปไหน หืหาเพื่อนเล่นเหรอไม่มีเพื่อนเล่น พูดอะหาวหาว เสียงหาวแท้นอ โอ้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  พูดอะ พูดอะ เอ๋ อือ ลูกน้อยหาวอือ มุดน้ำวายหูพึ่งเลย เฮ้ย เฮ้ยหูกลางเลย อีเจ้า มีเสียงมีเสียงพี่ปีอยากเล่นด้วย เฮิดอ่ะ หืมหืม อืม อืม พูดอ่ะ ตักบนสูงมึง ตักตัก ตักบนสูง ตักบนสูงก่อน <laughs> โอ้ยไปกวนหยาพี่ โอ้ย
มึงกินไง
เป็นก่าวพุ่น พี่เขาหิวหนี
เฮ้พี่
ได้ใจเลย พี่ก็หูเอาน้อง
มันได้กินอยู่ตีน้ำลายจับจับอยู่
จากดอกเสียงดูดจอบจอบอยู่ จากได้กินบ่ได้กินดอกหังดูดจอบจอบอยู่ พุ่น พี่ก็ยืนให้น้องกินย่างโก้พุ่น น้องก็คุ้มดูดอยู่
มาเด้อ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 
มองงึดแล้วสิเปลี่ยนขางเนาะ กินหญ้าเสย สัมผัสแน่แสบบ่ พูดอะ แสบบ่ค่ะ ให้สัมผัสแน่ แสบบ่จ้า ฮะ แสบบ่ อีเป็นก้าวแห้ง
อย่างแกงพี่ปีเลย
บโล ให้บนสูงบนสูง บนสูงบนสูงเออโอ้สั่งได้
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่เจ
<laughs> เอาบนสูงดีๆเอาบนสูงดีๆบนสูงดีๆอย่าสั่งได้ว่า
เจ ก็มาใหม่หลังใหม่นะ
เก่งแต่ว่าบอกบนสูงกับบนสูง
สวัสดีนะน้องแอนครับผม
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> เออเออเออ เออ เอาเอา
โอ้
<laughs> นี่ล่ะค่ะตัวอันเป็นยังพอเตรียมก็จิไล่บ่ได้นี่กะจังสี่ล่ะค่ะนี่เบื้องหลังเบื้องหลังกองตายพ่อใหญ่เต็ม
มา
สิคุ้มขี้พอย่างเดียวบัดนี้เอา เจอเพื่อนลินแล้ว เมื่อกี้เล่นกับแม่บ่ม่วนปานใด
ตัวมา เอา เอาอะ
คักเนาะ
ไปดูหัวชอบ
เอเอเนี่ย นั่นนั่น นั่น
ลงลง
นั่งดีๆนั่งดีๆเออนั่งดีๆ
เอ๊ะ
ฮึบฮึบไอ้ยา
เอาตรงนี้นะ
จุดินปึ๊ด
ตก
จุดินปัดโอ้โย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  โอ้โย เปนี้เปของใบข้าวนะคะ <laughs> ผู้ใดมานั่งปุ๊บใบข้าวต้องได้นั่งนำทุกคน โอ้ย
นั่นมันเป็นลงไล่อึดอยากเห็นบ่
นั่น
ไว้บอกเอาสองขาขึ้น
ปากแตกได้ลงไล่นั่น
เอานอนคางลงดี พอสิป่วย
เอ้
นั่งดีพอสิป่วย
นั่นนั่นนั่นเออเออออกได้บ่ เอาเฮ็ดจังไดความพยายามโอ้เก่งเว้ย เฮ้ยดะโวยวายแล้ว โอ้โอ้
ไม่ต้องปีน
จังแม่นเนาะหมู่เจ้าก็ได้
ป่วย ป่วย
เขารู้อีกนะว่าเล่นกับผู้หญิงต้องเล่นแบบไหนเล่นกับผู้ชายต้องเล่นแบบไหน
ป่วย ป่วย ป่วยวะ ป่วยวะ
เด็กน้อยเพิ่งหัดเรียนรู้ เอ้ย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  ขั้นจ้าขั้นจ้า
นั่งดีๆ
<laughs> บอกนั่งเนาะ <laughs> บอกหนูนั่งเนาะ เออ นั่น ขาหลังจากบาดตะบ่ เอาเลย ขาหลังเลย เออ ไงดิ พ่อกับลูก
Shake hand. Shake hand. Shake hand, shake hand. Shake hand หน่อยสิ Shake hand. Shake hand. Shake hand.
สนใจอีหยังนั่น ไม้ไผ่ เออ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน เอ้ย เนาะ โทรศัพท์อยู่ในนั้นบ่ละแตกได้
ดูนี่ละ
หืม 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 ขั้นเขียว
เอา
ขั้นเขียวแล้ว เมื่อคืนน้องใบบัวมาเล่นด้วยนะคะ ลูกของพ่อสิงห์มาเล่นด้วย น้องใบบัวอยากได้ม้า อยากได้ม้าของน้องใบเข่าเนาะ ยอมแลกรองเท้าเนาะ เปลี่ยนให้น้องใบข้าวเอารองเท้า <laughs> เออ นั่น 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 0,000 นะ จะบอกนะ
มาติถือกัน โอ้ย
เออ
กลางเป้านะกระจุกกันตัว
หน้าเขียวนะ จะบอกนะ ขับรถบ่เป็นได้ ไปตะเกียนหนึ่งเด้ บ่ฮอดง่ายได้โรงพยาบาล ตาเพิ่นนี่ เจิมเจิม แต่ว่าขายังบ่เยิ่ม เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ อยากได้รองเท้าบ่ ถอดรองเท้าให้ดู
มันยำมาเลย
เออ นั่น อยากได้รองเท้ายังวะ
มันยำปลาดุกจะได้อะ
นี่ นี่ อยากโดนส้นตี ถอยไปตั้งหลักบ่ หรือจังใด เครียดให้พ่อแล้ว งอนแล้ว ตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องไปแล้ว เออ เด็กน้อยงอน คนอิหยังงอนเป็นแท้ งอนพ่อก็เป็น เสียง เสียง คน เนี่ย เนี่ย ตัวหนูแห้งแล้ว หนูจะมาลงน้ำแล้วจ้ะ เขานอนเลยแม่ลูกเขาในกะละมังเลย ขาเขาสี่ขาเลย เออ เข้าไป ติลิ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  เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ เสียงกระเป๋าอะไรอ่ะ ปูนเด่นเดี่ยวกับไปเขาเต่าเอ้ยมีความสุขคักนะ งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบายจ้าอย่าลืมยอดไลค์นะคะ